ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งด้านกันบ้างครับก็คือยักษ์ใหญ่ทางด้านของ e-commerce อย่าง Lazada นะครับล่าสุดมีการประกาศในการที่จะปรับลดพนักงานลงไปอีกด้วยนะครับทางด้านของ CNBC เปิดเผยนะครับว่าแหล่งข่าวของ Lazada นะครับบอกว่าจะมีการปลดคนงานลงนะครับตั้งแต่วันพุธที่ 3 มกราคมโดยเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างองค์กรให้บริษัทเดินหน้าเชิงรุกท่ามกลางการแข่งขันของ e-commerce ที่ยิ่งวันยิ่งดุเดือดมากขึ้นนะครับรายงานบอกการปลดพนักงานในครั้งนี้มีจำนวนหลายร้อยคนนะครับในทุกระดับชั้นเลยในตลาดนะครับ ทุกตลาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือบ้านเรานะครับที่เขาดำเนินการอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่สิงคโปร์ อินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามฟิลิปปินส์ไทยสิงคโปร์ได้รับผลกระทบมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามีการเริ่มต้นปลดพนักงานแล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันนี้เลยนะครับก็คือสุดสัปดาห์นี้ด้านโฆษก Lazada บอกว่าการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ทำให้บริษัทมีความพร้อมสำหรับการทำงานที่คล่องตัวรับมือกับความจำเป็นด้านธุรกิจในอนาคตโฆษกบริษัทบอกว่าการปรับโครงสร้างเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจริงๆตอนนี้เราจำเป็นต้องมีการประเมินความต้องการด้านพนักงานว่าที่เหมาะสมควรจะเป็นที่เท่าไหร่ ทีนี้ครับแหล่งข่าว CNBC บอกว่าหน่วยงานทั้งหมดรวมถึงพาณิชย์ค้าปลีกการตลาดได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมีพนักงานบางส่วนนะครับได้รับหนังสือร่วมเชิญประชุมกับบริษัทแต่ยังไม่มีการเปิดเผยจำนวนพนักงานที่ถูกเลิกจ้างในรอบนี้ในสิงคโปร์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่อย่างใดทีนี้ครับในเดือนตุลาคมของปีที่แล้วคือ 2023 Lazada ประกาศปลดพนักงานส่วนหนึ่งนะครับก่อนที่ Alibaba Group Holding ก็คือบริษัทแม่เพิ่มทุนไป634ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับใน Lazada ที่สหรัฐนะครับในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นการลงทุนครั้งที่3แล้วอย่างไรก็ตามครับการแข่งขันนี้ดุเดือดมากครับ ก็คือนอกเหนือจาก Lazada แล้วนะครับก็จะมี TikTok Shopee กับคู่แข่งรายอื่น Lazada เองยังไม่สามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้นะครับจึงจำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างของพวกเขานะครับโดยที่หลังสุดก็จะมีการปรับพนักงานทีนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัวตำแหน่งของผู้บริหารในอนาคตอีกด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ